คิตตี้ภรรยาเอสกันพงศ์โพสต์ภาพจับมือสามีแนบข้อความบีบหัวใจชาวเน็ตส่งกำลังใจแน่น หลังจากที่คิตตี้คริสติน่าภรรยาพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ออกมาแจ้งข่าวดีของสามี ว่าได้ย้ายจากห้อง ICU ออกมาพักฟื้นรักษาตัวที่ห้องปกติ แต่กลับมีข่าวลือแพร่ออกไปว่าเอส ออกจากโรงพยาบาลแล้วทำให้เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงความจริงว่า สามียังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเช่นเดิม และหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบ ล่าสุดวันที่ 4 มิถุนายนคิตตี้ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ภาพมือตัวเองและมือน้องวาเลนติน่า ลูกสาวจับมือเอสกันตพงศ์พร้อมเขียนข้อความระบุว่า We walk with you. The road may be difficult and long but we will be strong with you at S ขีดล่างกันตพงศ์ ซึ่งแปลได้ว่าเราจะเดินไปกับคุณหนทางอาจจะยากและยาวไกลแต่เราจะเข้มแข็งไปกับคุณ ท่ามกลางแฟนๆที่ติดตามเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม อาทิเป็นกำลังใจให้นะคะ พวกเราพร้อมสู้ไปกับพวกคุณ ขอร่วมส่งกำลังใจให้ดีขึ้นในทุกวันนะคะ รอคุณเอสกลับมาแสดงและเป็นพิธีกรให้ได้รับชมอีกนะคะ ขอคุณพระคุ้มครองให้คุณเอสหายป่วยเร็วๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ พวกเรารอคุณเอสกลับมานะ รีบตื่นนะเอสคนที่รักคุณรออยู่ เป็นต้น